สวัสดีครับนักเรียนคลิปนี้นะครับ ครูจะให้นักเรียนพับ ธนบัตรที่ใช้เศษกระดาษเหลือใช้มาตัดแทนธนบัตรนะครับ พับเป็นดอกลิลลี่ เรามาดูวิธีการพับกันดีกว่า ว่า จะพับอย่างไรง่ายหรือยากนะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ นะครับ เช่นเดิมกระดาษที่ตัดเท่าขนาดของธนบัตรที่เราต้องการนะครับ วันนี้ดอกลิลลี่หนึ่งดอกเราจะใช้ สมมุติว่าเป็นธนบัตรนะครับ เราจะใช้ทั้งหมด สาม สามใบนะครับ กรรไกร เทปใสชนิดไม่เหนียวมากนะครับ แล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นเช่นเดิม มาดูขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกนะครับ พับทีละหนึ่งใบนะครับ ให้นักเรียนพับครึ่ง พับครึ่ง รีดให้มันคมนะครับ เราต้องรีดให้คมมันเป็นสำคัญที่สุดนะครับ แล้วก็ พับลงมานะครับ ให้เป็นรูป วางกับพื้นก็ได้เนาะ พับให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ นักเรียนพับเป็นรูปสามเหลี่ยม แบบนี้เลย โอเค พับสามเหลี่ยมแล้ว จับมันหักนี่หักครึ่งแบบนี้นะครับ เท่านี้แหละนะครับ ครูทำให้ดูอีกหนึ่งแผ่นนะครับ เราจะพับเหมือนกันเลยทั้งสามแผ่น พับครึ่งก่อนนะครับ พับครึ่ง แล้ว พับให้เป็นรูปจรวดนั่นเองนะครับ จรวด ใครรู้จักไหม จรวด เครื่องบินนั่นแหละนะครับ อ่า อย่างนี้เสร็จแล้วทำไง ไม่ ไม่พับเข้านะ หักออกนะครับ พับออก อืม พับออกเลย รีดให้เรียบ อ่า อีกแผ่นหนึ่ง ทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า พับครึ่งนะครับ พับครึ่ง พับจรวด นะครับ พับลงมา ให้เป็นจรวดนะครับ ให้เป็นจรวด จรวดนะครับ ไม่จรวด ก็คือเครื่องบินนั่นแหละนะครับ เหมือนเดิม ใครเคยพับเป็นก็ ถ้าดอกลิลลี่นี้ถ้าใครพับนกเป็น แล้วก็พับจรวดเป็นก็น่าจะทำได้นะครับ อ่า เราจะไม่พับเข้าหากัน แต่เราจะพับมันหักออกนั่นเองนะครับ พับมันหักออก โอเค เรียบร้อย ได้สามกลีบแล้ว ทีนี้เราจะ นำไอ้ส่วนที่ นะครับ นี่เราต้องกลับด้านก่อนนะครับ นักเรียน อันเนี้ยข้างในจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้นักเรียนกลับ นี่ครับทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็พับเข้าหากัน ใช้ด้านนี้นะครับนักเรียนเนี่ยด้านที่เป็นแบบนี้นะครับอย่างนี้นะ ด้านที่เป็นลักษณะแบบนี้ เอามาวางนะครับวาง เอาเอากลีบเดียวก่อนนะครับ นักเรียนจะได้ไม่งงนะครับ วางเสร็จแล้ว นักเรียนก็อีกกลีบหนึ่งก็เนี่ย นักเรียนต้องสังเกตดู ให้ใช้ส่วนที่ เป็นตรงเนี้ยสันตรงกลางเนี่ยนะครับเอามาชนกันนะครับ นะดูอีกทีหนึ่งนะเนี่ย ให้สันตรงกลางมันชนกันนั่นเองนะครับ วางให้มันพอดีเสมอกันนะครับ กดเอาไว้เอาไม่เอาไอ้นี่ก็ได้นะครับกรรไกรทับไว้ ทีนี้ใช้เทปใสแบบที่ไม่ไม่เหนียวมากนะครับ นำมาแปะตรงกลางนี้ให้มันติดกันนะครับ ค่อยๆนะครับ แปะทีเดียวเลยนะครับนักเรียน อ่า หลังจากนั้นก็ตัดเศษที่มันเกินออกนะครับเทปใสที่เกินออก ตัดออกให้หมดทั้งสองฝั่งนะครับ ตัดออกทั้งสองฝั่งเลย อ่า นะครับ ทีนี้อ่ามันติดกันแล้ว นะครับ เราก็ กลับด้านก่อนนะครับ พลิกกลับด้านนะครับทีแรกเราทำข้างนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราพลิกกลับด้านอ่ามาด้านนี้นะครับ เราจะใช้ แผ่นที่เหลือนะครับแผ่นที่สาม ลองมาคลี่ดูก่อนให้นี่ เราจะวางลักษณะแบบนี้นะ ด้านเนี้ยเนี่ยที่เป็นอย่างเงี้ยนะครับเอาไว้ด้านด้านบนอ่าลักษณะแบบนี้ นำมาวางวางทาบตรงกลางนะครับเนี่ยทับ ทับฝั่งขวามือลงไปเลยนะครับ แล้วใช้ เทปใสแปะตรงกลางให้มันติดกันเช่นเดิมนะครับ อย่าลืมนะครับใช้ชนิดที่มันไม่เหนียวมากนะครับนักเรียน ถ้ามันเหนียวมากมันจะแกะลำบากเพราะฉะนั้นธนบัตรของเราจะต้องใช้ต่อใช่ไหมครับ อย่าซื้อแบบเหนียวมากมาไม่งั้นมันจะเสียไปเลยธนบัตรของเราก็จะใช้ไม่ได้นั่นเอง เนี่ยตัดที่มันเกินออกมาให้หมดนะครับ ธนบัตรจะได้ ไม่เสียอ่ะเสร็จแล้ว อ่ะทั้งสองฝั่งแปะแล้วนะครับทีนี้ อันที่เรามาทับข้างบนเนี่ย เรายกมันขึ้นมานะครับ อ่ามันจะมีอยู่ช่องหนึ่งช่องนี้ยังไม่ได้แปะ เทปใสเพราะฉะนั้นเราต้องแปะเทปใสตรงนี้ด้วยนะครับอีกช่องหนึ่ง นักเรียนถามว่าช่องนี้มาจากไหนก็คือที่แรกมันพับอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ เรายกมานะครับยกมาอ่า แล้วก็แปะ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่เป็นดอกนะครับ แปะเลยใช้กาวเทปใสที่มันไม่เหนียวมากแปะ อ่าโอเคแล้วก็ตัดส่วนที่เกินออกเช่นเดิมนะครับเทปใสไม่ต้องใช้แล้วนะครับพอแล้ว ทีนี้เราก็ ตัดเลยนะครับตัดส่วนที่มันเกินออกมา โอเคกรรไกรก็ไม่ต้องใช้แล้ว เสร็จแล้ว เห็นไหมมันจะติดกันเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้านักเรียนอ่ะดูด้านนี้นะครับมันจะถ้าใครทำเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เหมือนของครูก็คือถูกต้องนะครับมองจากด้านล่างนะครับ เราก็จะคลี่ออกมาได้นะถ้าคลี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้แต่นักเรียนอย่าเพิ่งคลี่ออกมาจนหมดนะ ทำแค่นี้พออ่าเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จับมันเข้าที่เดิม แบ่งให้มันได้ครึ่งนะครับอ่าฝั่งละฝั่งละสามแฉก อ่าแล้วทีนี้เรามา หยิบขึ้นมาทีละหนึ่งกลีบนะครับหลังจากนั้นใช้นิ้วชี้นะครับนิ้วชี้แหย่เข้าไป นะครับ นิ้วโป้งก็ได้นิ้วโป้งดีกว่านะ แหย่เข้าไปตรงกลาง หลังจากนั้นเดี๋ยวครูขยายให้ดูนะ อ่ะนี่อันนี้ที่แรกขึ้นมาเป็นกลีบแบบนี้ใช่ไหมครับ เราใช้นิ้วโป้งแหย่เข้าไปตรงกลางแล้วก็ พับลงมานะครับพับลงมา ให้มันพอดีนะครับให้มันพอดี เป็นสามเหลี่ยมนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วจับมัน พับเข้าหากันอีกทีหนึ่ง เป็นลักษณะแบบนี้ รีดให้คมเนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งกลีบนะครับ พับไว้ก่อน แล้วก็ดึงขึ้นมาอีกนะครับพับเช่นเดิมเอานิ้วโป้งแหย่เข้าไปนะครับนิ้วโป้งแหย่เข้าไป แล้วก็พับให้มันลงมาเป็นรูปสามเหลี่ยม แล้ว จับมันดัดเข้าหากันอ่าเป็นแบบนี้ แล้วก็พับกลับเก็บไว้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกให้ครบทุก ทุกมือเลยครับที่เหลืออยู่นะครับ อ่ะเมื่อเราครบทุกกลีบทุกมือแล้วนะครับทำเหมือนกันหมดแล้ว ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนการ อ่ะหยิบขึ้นมาทีละกลีบนะครับกลีบที่มันพับเข้าหากันแบบนี้นะครับให้นักเรียน ยกขึ้นมาเนี่ยทีละหนึ่งกลีบนะครับ ยกขึ้นมาพอสมควรนักเรียนพับเหมือนกับนักเรียนพับ นกนะครับตรงนี้ก็คือดันตรงกลางเข้าไปให้ปลายมันแหลมชนกันนะครับ ค่อยๆดูนะครับค่อยๆดูครู ใครไม่เข้าใจให้กรอดูหลายๆรอบนะครับให้ใช้ว่ากรอใช้คำว่ากรอนี่โบราณมากนะครับ ให้ลองย้อนดูนะครับหลายๆครั้ง นักเรียนก็จะเข้าใจเองนะครับนี่ ทำคล้ายๆพับนกนะครับนักเรียนตรงนี้ อพอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วก็พับลงมาเนี่ยเหมือนทำนกเลยนะครับ พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว เนี่ยนักเรียนก็ พับตรงนี้เข้ามาเห็นไหมนะครับ เดี๋ยวยกขึ้นมานะครับ นักเรียนก็พับตรงมุมเนี่ยตรงนี้มันเข้ามานะครับ ก็คือพับเหมือนพับนกเลยเนี่ยแค่นี้เอง นี่พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว ให้มันจับมันเข้าหากันนะครับ แล้วก็รีด เนี่ยเสร็จแล้วหนึ่งกลีบนะครับ ทีนี้เราก็ทำเนี่ย พลิกออกมานะครับทำกลีบที่มันเหลืออยู่ทั้งหมดให้เหมือนกันครูดูครูพับอีกทีหนึ่งนะ ครูก็จะ ยกมันขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะ ทีนี้นักเรียนดันตรงกลางมันเนี่ยทั้งสองฝั่งเข้าไปนะครับ เนี่ยดันเข้าไปมันก็จะ เป็นลักษณะเนี่ยก็เหมือนนักเรียนพับนกนั่นแหละนะครับจัด จัดให้มันให้มันเข้าระเบียบกัน นี่ลักษณะแบบนี้ แล้วนักเรียนก็พยายามทำให้มัน เป็นระเบียบเป๊ะที่สุดนะครับ ดอกมันจะออกมาสวยนักเรียนก็พับมันลงมา อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ พอพับลงมาเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยมีมุมแหลมด้านซ้ายและด้านขวาใช่ไหม นักเรียนก็พับมันเข้ามามุมแหลมเนี่ยนะครับเนี่ย พับเข้ามา ทั้งสองฝั่งเข้าหากัน นี่เสร็จแล้วแล้วก็ พับมันเข้าหากันอีกทีหนึ่ง นี่แล้วก็รีด นะครับ รีดเนี่ยเสร็จแล้วอีกกลีบหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็ยกกลีบที่เหลืออยู่ทั้งหมดเนี่ยค่อยๆพับนะครับ ค่อยๆพับอ่ะครูทำให้ดูอีกกลีบหนึ่งแล้วกันเนาะนี่นี่เห็นไหมมันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จับมันยกขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยเปิดออกมานะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหม ทีนี้มันก็จะมีมุมซ้ายมุมขวา ให้นักเรียนเอานิ้วโป้งทั้งสองฝั่งจับมันดันเข้าหากันมุมทั้งสองฝั่งเนี่ย พอมันชนกันปุ๊บทีนี้นักเรียนก็มาจัดจัดด้านบนให้แหลมๆเนี่ยมันเสมอกันทั้งสองฝั่งนะครับ มันก็จะเป็นกลีบ ดอกที่สวยงามนั่นเองเนี่ยด้านล่างด้วยนะครับ คือเทคนิคเดียวกับการพับนกเลยอันเดียวกันเลยนะครับเนี่ยแล้วเราก็พอมันชนกันเรียบร้อยเราก็พับมันลงมาเลยอ่าแบบนี้นะ แล้วมันมุมแหลมซ้ายขวาเราก็จับมันพับเข้านะครับ พับเข้า สองฝั่งเข้าหากันนั่นเองนะครับ อ่าแล้วเราก็จับซ้ายขวาเอามาชนกันอีกทีหนึ่งนะครับประกบกันนะครับแล้วก็รีดให้มันสวยงาม ทีนี้เราก็เนี่ยคลี่ออกมาทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดทุกกลีบนะครับ นะครับกลีบสุดท้ายแล้วนะครูทำให้ดูอีกทีหนึ่งเนี่ยมันเหลือใบใบสุดท้ายแล้วนะครับจับมันยกขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ยกขึ้นมาแค่นี้พอนะครับนักเรียนหลังจากนั้นตรงมุมซ้ายขวาที่นิ้วโป้งจับอยู่ให้นักเรียนดันมันเข้ามาหากันนั่นเองนะครับ ดันให้มันเจอกันพอมันเจอกันแล้วเราก็จัดระเบียบด้านบนนะครับให้มุมแหลมของมันเนี่ยชนกันพอดีนะครับถึงมันจะออกมาสวยนะครับ เราต้องฝึกมือกับกระดาษจนกว่ามันจะออกมาสวยเป๊ะนะครับ เราถึงจะไปพับกับธนบัตรได้ นะครับ ธนบัตรเราจะได้ไม่ยับนั่นเอง เนี่ยพับมันลงมา เนี่ยตรงเนี้ยซ้ายขวามันจะมีมุมอยู่ใช่ไหมครับ นักเรียนก็พับมันเข้ามานะครับ เนี่ยด้านล่างทั้งแถบเลยพับเข้ามา ด้านบนไม่ต้องนะครับ แล้วก็พับมันเข้าหากันอีกทีนึงประกบกันนั่นเอง แล้วรีดให้คม เนี่ยเป็นอันเสร็จแล้ว เนี่ยดอก ลิลลี่เราเสร็จแล้ว นักเรียนก็จับมันอย่างนี้ แล้วก็ จับมันบานก็เสร็จแล้วเนี่ยไม่มียุ่งยากอะไรเลย ทีนี้เราจะให้มันบานยังไง ก็คือพระเอกของเราไม้ไอติม เอ้ยไม่ใช่ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ ม้วนนะครับ นักเรียนม้วน ม้วนจากด้านนอกนะครับ ม้วนเข้าหากัน ม้วนไปเลย แล้วเดี๋ยวพอมันคลายตัวมันก็ จะออกมาเป็นกลีบที่สวยงามนั่นเองนะครับ นักเรียนม้วนจากปลายลงไปนะครับ ม้วนออกไปด้านนอกนะครับ อย่าม้วนเข้าตัวนะ เนี่ยม้วนม้วนให้ปลายมัน หันไปฝั่งด้านนอกนั่นเอง อ่า ม้วนทุกกลีบเลยนะครับ นักเรียนม้วนทุกกลีบ เพื่อที่จะให้ดอกลิลลี่ของเราเนี่ย มันบานนั่นเองนะครับ ถ้านักเรียนอยากให้มันบานสวยกว่านี้นักเรียนก็ใช้เอ่อดินสอก็ได้นะ ดินสอที่ไว้เขียนนี่แหละ มันก็จะม้วนใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้เสียบลูกชิ้นม้วนมันจะเล็ก มันก็จะม้วนเยอะไปนิดนึงว่างั้นเถอะนะครับ เนี่ยเราก็ค่อยๆม้วน ใช้ปากกาก็ได้นะครับ ม้วนมันก็จะเป็นโลใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้วงมันจะเล็กมันก็เลยรู้สึกว่าละเอียดนิดนึง แล้วแต่สะดวกเลยนักเรียนจะใช้อะไรม้วนก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่ม้วนมันจะไม่เป็นดอกลิลลี่นะครับ ยังไงก็ต้องม้วน โอเค นะครับ เนี่ยกลีบสุดท้ายมันคลายเนี่ยเราต้องม้วนซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นักเรียนไอ้ดอกลิลลี่นะครับไม่ยากเท่าไหร่เนี่ยม้วนไอ้กลีบสุดท้ายมันยังคลายอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้อง ม้วนให้มัน แน่นที่สุดนะครับ คอยดูว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ โอเคได้ละ ทีนี้เราก็มาจัดให้มันสวยงามเนี่ยแม้ดอกลิลลี่เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะ นำมาใส่ช่อเหมือนเดิม ช่อเดิมของเรานี่แหละนะครับ ช่อตัวเดิมของเรา เราก็จับมันวางลงไปเลยนะครับ นักเรียนทำดอกเดียวก็พอนะ ดอกมันใหญ่ หรือใครอยากให้มันสวยก็ทำสอง สองสามดอกนะครับ ใส่เข้าไปในช่อของเรานั่นเองนะครับ แบบนี้สามดอกก็ได้ ตรงกลางนักเรียนอาจจะใส่เกสรดอกไม้หรืออะไรก็ได้นะครับ มาใส่มันเป็นเกสรนะครับ เพื่อความสมจริง หรือไม่ต้องใส่ก็ได้ อย่างนี้ก็สวยแล้วนะครับ เนี่ยนำไปให้ ผู้ปกครองพี่สาวพี่ชายที่รับปริญญาหรือเพื่อนก็ได้วันเกิดได้หมดเลยนะครับมีคุณค่าทางจิตใจแล้วก็เป็นเงินที่มีคุณค่าสามารถใช้จ่ายได้จริงด้วยนะครับ นี่โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับดอกลิลลี่ ก็น่าจะเป็นอะไรที่นักเรียนน่าจะชอบให้นักเรียนลองฝึกทำนะครับจนกว่าจะคล่องมือถึงจะทำกับธนบัตรจริงได้นะครับ รวมถึงถ้าใครไม่เข้าใจให้ เขาเรียกอะไรรีเพลย์หรือว่าลองดูซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆจะเข้าใจนะครับง่ายๆถ้าคนพับนกเป็นหรือพับเครื่องบินเป็นก็น่าจะทำได้นะครับไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ มีนำเสนอให้นักเรียนได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาดูว่าครูจะให้นักเรียนพับ ดอกอะไรดีนะครับเดี๋ยวครูคิดขอคิดก่อนนะครับ อืมก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นดอกปทุมมาหรือดอกกระเจียวหรือเปล่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับ สวัสดีครับ